สวัสดีครับก็ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของเวกเตอร์ในระบบพิกัดฉากนะครับก็จะมีระบบพิกัดฉากสองมิติและสามมิตินะครับ แต่เราเริ่มต้นด้วยระบบสองมิติก่อนเลยนะครับ อย่างที่เห็นบนหน้าจอนี้นะครับก็จะเป็นเวกเตอร์ u นะครับโดยที่เราจะเขียนให้อยู่ในรูปของเมทริกซ์นะครับ เป็นเมทริกซ์สองคูณหนึ่งนะครับก็คือสองแถวหนึ่งหลัก นะครับโดยที่ A นะครับคือการวัดนะครับจากจุดเริ่มต้นของเวกเตอร์นะครับไปตามแนวแกนนอนนะครับเป็นระยะ A หน่วย และวัดขึ้นไปนะครับตามแนวแกนตั้งเนี่ยเป็นระยะ B หน่วยนะครับโดยที่ ถ้า A ครับมากกว่าศูนย์ ถ้า A มากกว่าศูนย์นะครับก็จะวัดไปตาม แนวแกนนอนเนี่ยโดยวัดไปทางด้านขวานะครับ ส่วนถ้า B เป็นบวกนะครับก็คือ B มากกว่าศูนย์นะครับก็จะวัดไป ตามแนวแกนตั้งนะครับคือวัดไปด้านบน ส่วนในกรณีนะครับที่ A และ B นะครับน้อยกว่าศูนย์เนี่ย ก็จะวัดในทางตรงข้ามกันนะครับ นะครับเดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับในลักษณะนี้ก็คือ ถ้า A เนี่ยน้อยกว่าศูนย์ เราก็จะทำการวัดนะครับระยะ A เนี่ยจากจุดเริ่มต้นนะครับไปทางด้านซ้ายมือนะครับ ไปตามแนวแกนนอนนะครับส่วน B เนี่ยถ้าน้อยกว่าศูนย์นะครับก็จะวัดในแนวแกนตั้งนะครับแต่วัดในทิศ ลงด้านล่างนะครับแบบนี้ การเขียนเวกเตอร์ในลักษณะนี้นะครับจะให้จุดเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ใดก็ได้นะครับ อยู่ที่ใดก็ได้เลย แต่ถ้าจุดเริ่มต้นนะครับ อยู่ที่ จุดศูนย์ศูนย์เนี่ยเราจะเรียกว่า เวกเตอร์บอกตำแหน่งนะครับ ตอนนี้เรามาลองลองดูเวกเตอร์นะที่มีจุดเริ่มต้นกับจุดปลายนะครับอยู่ที่จุดใดๆเนี่ย ลองให้พิกัดนะครับลองให้จุดเริ่มต้นอยู่ที่จุด P นะครับมีพิกัดเป็น x หนึ่ง y หนึ่ง ส่วนจุด Q นะครับเป็นจุดสิ้นสุดนะครับจะมีพิกัดเป็น x สอง y สอง เราก็จะสามารถเขียนเวกเตอร์ครับเวกเตอร์ u อันนี้ให้อยู่ในรูปของเมทริกซ์ที่กล่าวมาข้างต้นนะครับได้เป็น แบบนี้นะครับได้เป็นเมทริกซ์ x สองนะครับ ลบ x หนึ่ง y สองลบ y หนึ่งนะครับทั้งหมดนี้อยู่ในเครื่องหมายเมทริกซ์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองยกตัวอย่างให้เป็นตัวเลขดูนะครับ มาให้จุด P นะครับเป็นพิกัด สอง สองนะครับส่วนจุด Q เนี่ยมีพิกัดเป็นเจ็ด เจ็ดนะครับ เราก็จะสามารถเขียนเวกเตอร์ พี คิว ได้แบบนี้นะครับก็จะเป็น เจ็ดลบสองนะครับส่วน y ก็จะเป็นเจ็ดลบสองเช่นกัน เราก็จะได้เวกเตอร์ u นะครับ คือเวกเตอร์ ห้า ห้า นั่นเอง ก็มีความหมายว่าวัดระยะจากจุดเริ่มต้นเนี่ย นะครับวัดระยะ A นะครับได้ห้าหน่วยนะครับแล้วก็วัดระยะไปตามแกนตั้งอีกห้าหน่วยนะครับก็จะได้เวกเตอร์ u ขึ้นมา มาลองดูตัวอย่างข้อนี้นะครับตัวอย่างข้อนี้ ให้เราเขียนนะครับแสดงเวกเตอร์ สามลบสองนะครับโดยที่มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่จุด สามจุดดังนี้นะครับก็คือจุดศูนย์ ศูนย์ จุดหนึ่ง สามแล้วก็จุดลบสี่ สองนะครับ ก่อนจะวาดเวกเตอร์นี้นะครับลงในระบบพิกัดฉากเนี่ยเราก็ต้องกำหนดระบบพิกัดฉากขึ้นมาก่อนนะครับ เรามาลองวาดเวกเตอร์นะครับที่มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่จุดศูนย์ ศูนย์ก่อนนะครับ จุดศูนย์ ศูนย์ก็คือจุดกำเนิดนะครับตรงบริเวณนี้ก็มาแบ่งนะครับแบ่งสเกลให้มันเท่าๆกันนะครับ ครับเราก็จะเริ่มวาดเลยนะครับ จุดกำเนิดนะครับอยู่บริเวณนี้เสร็จแล้วเนี่ยวัด ระยะไปตามแนวแกน x เนี่ยเป็นระยะ สามหน่วยนะครับก็คือด้านนี้ หนึ่งหน่วยสองหน่วย สามหน่วยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้วัดไปตามแนวแกน y เป็นระยะระยะสองหน่วยครับแต่ระยะเนี่ยเป็นระยะติดลบนะครับ ก็ต้องวัดไปทางด้านล่างครับสองหน่วย ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เขียนเวกเตอร์ขึ้นมานะครับ ครับก็จะได้เวกเตอร์ในลักษณะนี้นะครับ เป็นเวกเตอร์แรก ดูเวกเตอร์ที่สองนะครับ เริ่มต้นที่จุด A นะครับก็คือจุดหนึ่ง สามนะครับจุด A อยู่ที่จุดหนึ่ง สาม เรามาระบุจุดหนึ่ง สามก่อนนะครับ จุดหนึ่ง สามก็มีระยะ x เป็นหนึ่งนะครับ มีระยะ x เป็นหนึ่งนะครับ มีระยะ y เป็นสาม ก็อยู่บริเวณนี้ นะครับ นี่คือจุด A นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับโดยที่วัดไปตามแนวแกน x เนี่ยเป็นระยะสามหน่วยนะครับ แล้ววัดเป็นไปตามแนวแกน y นะครับสองหน่วยมาด้านล่าง แบบนี้นะครับ เราเราก็วาดเวกเตอร์เหมือนเดิมนะครับโดยที่จุดเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่จุด A นะครับ และจุดสิ้นสุด อยู่บริเวณนี้นะครับที่เรานับไว้นะครับเมื่อกี้ ที่เราวัดไว้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับให้จุด B เป็นจุดเริ่มต้นนะครับคือจุด ลบสี่ สองนะครับลบสี่ก็ต้องวัดมาทางด้านซ้ายมือ ได้ x เป็นลบสี่เลยนะครับได้ y เป็นสองก็อยู่บริเวณนี้ ครับจุดนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ เป็นจุด B นะครับ แล้วก็วัดระยะเหมือนเดิมครับ วัดมาตามแนวนอนนะครับ เป็นระยะสามหน่วยนะครับ วัดมาทางแกน y นะครับ เป็นระยะทางสองหน่วยนะครับ ไปด้านล่าง นะครับ แล้วก็วาดเวกเตอร์นะครับ เหมือนเดิม เริ่มต้นที่จุด B นะครับ เราจะเห็นว่าเวกเตอร์ทั้งสามนะครับ มีลักษณะเดียวกันเลยนะครับ แต่เริ่มต้นที่ จุดคนละจุดเท่านั้นเองนะครับ ดูตัวอย่างข้อต่อไปนะครับ ตัวอย่างข้อที่สองนะครับกำหนดให้ A นะครับ B มีพิกัดดังนี้นะครับ แล้วก็ให้หาว่า เวกเตอร์ เอ บี เนี่ย มีค่าเท่าไหร่นะครับ เวกเตอร์ บี เอ มีค่าเท่าไหร่ เราเริ่มต้นด้วยเวกเตอร์ เวกเตอร์ เอ บี ก่อนนะครับ เวกเตอร์ เอ บี นะครับ ก็จะ เท่ากับ เวกเตอร์ของ x สองลบ x หนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็ y สองลบ y หนึ่ง คราวนี้ x สองกับ y สองนะครับ ก็คือ พิกัดของจุดปลายนั่นเองนะครับ จุดปลายในที่นี้ก็คือจุด B นะครับ ก็คือ ลบหกกับหก ส่วน x หนึ่งกับ y หนึ่งก็คือสี่และลบสามนะครับ ก็จะได้เป็น ก็จะได้เวกเตอร์ เอ บี นะครับ เป็นเวกเตอร์ ลบหนึ่งนะครับ ลบกับสี่ ส่วน y ก็จะเป็นหกนะครับ ลบกับลบสาม ก็จะได้คำตอบเป็น เวกเตอร์ลบห้า กับเก้านะครับ นี่คือเวกเตอร์ เอ บี นะครับ ส่วนอีกข้อหนึ่งเป็นเวกเตอร์ บี เอ นะครับ เวกเตอร์ บี เอ ก็ทำในลักษณะเดียวกันนะครับ แต่ใช้จุด A นะครับเป็นจุดปลาย ก็จะได้เป็นเวกเตอร์สี่ ลบกับลบหนึ่งนะครับ ส่วน y ก็จะเป็น ลบสามนะครับ ลบกับหก พอคำนวณออกมาแล้วครับ ก็จะได้เป็น ห้า กับ ลบเก้านะครับ ซึ่งลองสังเกตดีนะครับว่า สองเวกเตอร์เนี้ยก็จะเป็นนิเสธกันนะครับ ลองดูเครื่องหมายของ พิกัดแต่ละตัวนะครับ x เนี่ยก็จะตรงข้ามกันเห็นไหมครับ y ก็จะตรงข้ามกันเช่นกัน ที่ผ่านมานี่ก็จะเป็นพิกัดสองมิติใช่ไหมครับ เวกเตอร์ในพิกัดสองมิติ คราวนี้เรามาดูเวกเตอร์ในพิกัดสามมิติบ้างนะครับ ลองดูนิยามก่อนนะครับ เขาก็จะกำหนดให้นะครับ x y z เนี่ยเป็นจำนวนจริงนะครับ จะเรียกการเขียนเวกเตอร์ในลักษณะนี้นะครับ x y z เนี่ยว่าเป็นเวกเตอร์ในระบบพิกัดฉากสามมิติ หรือเรียกสั้นๆว่าเวกเตอร์นะครับ โดยในทางเรขาคณิตนะครับ เวกเตอร์ x y z เนี่ย ก็คือส่วนเส้นตรงนะครับที่กำหนดทิศทางให้จุดเริ่มต้นอยู่ที่จุดกำเนิดนะครับ และสิ้นสุดที่จุด x y z นะครับ จุดที่มีพิกัด x y z นะครับ เดี๋ยวลองยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับ ก็จากนิยามนะครับก็จะได้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของเวกเตอร์เนี่ยจะอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ จุด พิกัดพิกัดหนึ่งนะครับ เป็นพิกัด x y z ก็จะมีหน้าตาของเวกเตอร์เป็นแบบนี้นะครับ เราลองมาดูตัวอย่างเลยดีกว่านะครับ ตัวอย่างนี้เนี่ยให้เรา หาเวกเตอร์นะครับที่มี จุดกำเนิดนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ และจุดสิ้นสุดตามที่เขากำหนดให้นะครับ อย่างแรกนี้นะครับก็จะได้เป็นเวกเตอร์ เวกเตอร์ โอ พี นะครับ มีจุดเริ่มต้นที่จุดกำเนิด ก็จะเขียนได้เหมือนในพิกัด สอง มิตินะครับ คล้ายๆกัน เริ่มต้นที่จุด O นะครับ คือจุดกำเนิด สิ้นสุดที่จุด P นะครับ ก็จะได้เป็น เวกเตอร์สามนะครับ ลบด้วยศูนย์ หนึ่ง ลบ ศูนย์นะครับ แล้วก็เป็นลบสอง ลบด้วยศูนย์ ก็จะได้เป็นเวกเตอร์สาม หนึ่ง ลบสองนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับก็จะเป็นเวกเตอร์ โอ คิว ก็ทำในลักษณะเดียวกันนะครับ ก็จะได้เป็น เวกเตอร์เป็นเป็นศูนย์ลบสองแล้วก็ห้านะครับ ในข้อนี้เนี่ยแล้วเขาให้เราเขียนเวกเตอร์นะครับ ลงในระบบพิกัดฉากสามมิตินะครับ อย่างเวกเตอร์ A นะครับจะเป็นเวกเตอร์ที่มีจุดเริ่มต้นที่จุดกำเนิดนะครับ แล้วมีจุดปลายอยู่ที่จุดสองลบหนึ่ง สามนะครับ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างการ เขียนเวกเตอร์นะครับ เอาเวกเตอร์ A ก่อนนะครับ เวกเตอร์ A เนี่ย จะมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่จุด จุดกำเนิดนะครับ และจะมีจุดปลายนะครับอยู่ที่จุดสองลบหนึ่ง สามนะครับ เราก็จะได้เวกเตอร์นะครับออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ เริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่จุดกำเนิดนะครับ จุดปลายอยู่ที่จุด สองลบหนึ่ง สามนะครับ แบบนี้คือเวกเตอร์ A นะครับ เราลองมาดูเวกเตอร์อื่นบ้างนะครับ แบบนี้นะครับ นี่เป็นเวกเตอร์ เวกเตอร์ B เวกเตอร์สุดท้ายนะครับเป็นเวกเตอร์ C นะครับ เวกเตอร์ C เนี่ยมีจุด เริ่มต้นที่จุดกำเนิดเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีทิศทางนะครับไปทาง พิกัดสี่ ศูนย์ ลบสองนะครับ ด้านล่างนี้นะครับก็เป็นเวกเตอร์ c หน้าตาของทั้งสามเวกเตอร์ก็จะเป็นเวกเตอร์หน้าตาแบบนี้นะครับเวกเตอร์สีแดงนี้นะครับ นี่มาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะครับตัวอย่างที่ห้านะครับกำหนดให้ P เนี่ยมีพิกัดเป็น สาม สี่ ลบสี่นะครับส่วน Q มีพิกัดเป็น ห้า ศูนย์ และ เจ็ด นะครับให้เราหาเวกเตอร์ พี คิว นะครับ เวกเตอร์ พี คิว นะครับมีต้นมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่จุด P นะครับสิ้นสุดที่จุด Q เวกเตอร์ก็จะได้เป็นเวกเตอร์ x สองนะครับลบ x หนึ่ง y สองลบ y หนึ่งนะครับ และ z สองลบ z หนึ่ง นะครับ โดยที่จุด P นะครับเป็นจุดเริ่มต้นก็จะเป็น x หนึ่งใช่ไหมครับ y หนึ่งแล้วก็เป็น z หนึ่ง ส่วน Q จะเป็น x สอง y สองแล้วก็ z สอง แล้วก็เริ่มคำนวณเลยนะครับก็จะเป็น ห้านะครับ ลบสาม พิกัด y ครับพิกัดแกน y นะครับก็จะเป็นศูนย์ ลบสี่นะครับส่วน z ก็จะเป็นเจ็ด ลบด้วยลบสี่ ก็จะได้เวกเตอร์ พี คิว นะครับเป็นเวกเตอร์สอง ลบสี่นะครับแล้วก็เป็น สิบเอ็ด นะครับ สรุปแล้วก็ได้เวกเตอร์ พี คิว นะครับเป็นเวกเตอร์สองลบสี่แล้วก็สิบเอ็ดนะครับ มาดูการบวกลบนะครับแล้วก็คูณด้วยสเกลาร์นะครับของ เวกเตอร์ในระบบสามมิติมากนะครับ ในข้อแรกเนี่ย เขาให้หาเวกเตอร์ u นะครับบวกกับเวกเตอร์ v นะครับ เวกเตอร์ u บวกกับเวกเตอร์ v เราก็ทำตามหลักของพีชคณิตได้เลยนะครับ ก็จะเป็นเวกเตอร์สอง สามนะครับบวกกับ เวกเตอร์ลบหนึ่ง สี่ นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ สองนะครับ บวกกับลบหนึ่ง สามนะครับบวกกับสี่ ก็จะได้คำตอบเป็น เวกเตอร์หนึ่ง เจ็ดนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับข้อแรก มาดูข้อที่สองบ้างนะครับข้อที่สองเนี่ยต้องการให้เราทำ เวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v นะครับ ก็ทำในทำนองเดียวกันนะครับ ก็จะเป็น สอง นะครับ ลบ กับลบหนึ่ง แล้วก็เป็นสามนะครับ ลบกับสี่ ก็จะได้คำตอบเป็น เวกเตอร์สามลบหนึ่งนะครับ มาดูลบ v บ้างนะครับ ลบเวกเตอร์ v นะครับ ลบเวกเตอร์ v ก็คือ ลบหนึ่งนะครับ คูณอยู่กับ เวกเตอร์ v นะครับ เวกเตอร์ v ก็คือหนึ่งลบหนึ่งนะครับ กับสี่ คำตอบก็จะเป็น คราวนี้เราก็กระจายนะครับ ลบหนึ่งเนี่ยเข้าไปด้านในได้เลยนะครับ ก็จะเป็น เวกเตอร์ ลบหนึ่งนะครับ คูณกับลบหนึ่ง แล้วก็เป็นลบหนึ่งนะครับ คูณกับสี่ ก็จะมีค่าเท่ากับเวกเตอร์หนึ่งกับลบสี่นะครับ ก็คือเครื่องหมายกลับกันนั่นเองครับ ดูข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายให้หาเป็น อัลฟานะครับ อัลฟาคูณกับเวกเตอร์ u นะครับ ข้อนี้ก็เป็นสามนะครับ คูณอยู่กับ เวกเตอร์สอง สามนะครับ แล้วก็ทำคล้ายๆข้อก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือกระจายสามเข้าไปคูณด้านใน นะครับ ก็จะได้เป็น เวกเตอร์หก เก้านะครับ ตอนนี้มาดูในสามมิติบ้างนะครับ ก็ทำในทำนองเดียวกันครับ มาดูอันแรกก่อน อันแรกเนี่ยต้องการเวกเตอร์ a นะครับ บวกสองเวกเตอร์ b นะครับ เวกเตอร์ a ก็จะเป็นเวกเตอร์หนึ่ง สอง สี่นะครับ บวกด้วยสองเท่านะครับของเวกเตอร์ b ก็เป็นสาม สี่ สอง เพราะเวกเตอร์ a ก็คงไว้อย่างเดิมก่อนนะครับ ก็เป็นหนึ่ง สอง สี่ คราวนี้ เห็นว่ามีสเกลาร์นะครับ คูณอยู่กับเวกเตอร์ แล้วก็กระจายสเกลาร์เข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะเป็น เวกเตอร์หก แปด สี่นะครับ คราวนี้ก็ ทำการบวกได้เลยนะครับ x บวกกับ x y บวก y z บวก z นะครับ ก็จะเป็น คำตอบก็จะเป็นเวกเตอร์เจ็ดนะครับ สิบ แล้วก็แปด มาดูข้อที่สองนะครับ ให้หาเวกเตอร์ สาม เอ ลบ b นะครับ ก็จะได้เป็นสามนะครับ คูณอยู่กับ เวกเตอร์หนึ่ง สอง สี่ แล้วลบด้วยเวกเตอร์ b นะครับ เวกเตอร์ b เป็นเวกเตอร์สาม สี่ สอง คราวนี้ก็กระจายสามเข้าเวกเตอร์ a เลยนะครับ ก็จะเป็นสาม หก สิบสอง แล้วลบด้วยนะครับ ลบด้วยเวกเตอร์ b ก็เป็นลบสามนะครับ ลบสี่ แล้วก็ลบสอง ก็จะได้คำตอบเป็นนะครับเวกเตอร์ศูนย์ สอง สิบนะครับ คราวนี้เรามาดูข้อต่อไปนะครับ ก็เป็นลบของเวกเตอร์ a นะครับ ลบของเวกเตอร์ a ครับ ก็จะเป็นก็จะมีเครื่องหมายกลับกันกับเวกเตอร์ a เฉยๆนะครับ ก็จะเป็น ลบหนึ่งนะครับ ลบสอง แล้วก็เป็นลบสี่ นะครับ ดูข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายก็เป็นอัลฟา a ก็จะเป็นลบหนึ่งส่วนสองนะครับ คูณอยู่กับ หนึ่งนะครับ สอง แล้วก็สี่นะครับ ถ้ากระจายลบหนึ่งส่วนสองเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเป็น ลบหนึ่งส่วนสองนะครับ ลบหนึ่งแล้วก็ลบสอง นะครับ เสร็จแล้วนะครับ